นะยิงไปโดน เออร์ตัวเปิดแล้วถึง
Rolling another, I'm stuck in my seat from the whole control of my speech.
เข้ามาที่ 11ออกแล้วตรงนี้หนึ่ง จังหวะโอ้โหเข้าไปแล้วตรงนี้โดนอีกหนึ่ง
Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week.
จังหวะนะแล้วก็เดิน เข้าไปนะแล้วก็ตรงนี้ยังไงตรงนี้ ยังไงแล้วก็เดินอีก
No kidding, I'm skinny, I cannot eat.
หนึ่งจังหวะโอ้โห
Got a million motherfuckers that depend on me.
เบื่อไหมกับการโดน โกงเวลาต้องการซื้อหรือขาย
Yeah, every friend in my
รหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น PP7 เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ID ให้เลือกเริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท เครดิตเยอะรีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกงแน่นอนเพจแท้ยอดไลค์70,000 ขึ้นไปเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel DARK นะ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะ เพราะว่าเราป่วยนะเพิ่งจะหายป่วยนะ แต่ยังไม่หาย100%นะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะเราจะพาหลายๆ คนมาดูเกมในตำนานของ Memark อีกหนึ่งเกม ที่อยากจะนำเสนอให้หลายคนได้รับรู้นั่นก็คือตำนาน Elsu ของเขา หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าตอนนี้ Memark ประกาศ retire เลิกแข่ง RoV ไปเป็นที่เรียบร้อยนะเราก็จะพาย้อนมาดูกันว่าตำนานของชายคนนี้มันโหดเหี้ยมแค่ไหนนะสมัยที่เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็น mid lane เบอร์หนึ่งของโลกนะและ Elsu ดูดินะทุกคนเนี่ยเปิดมาดู คือเขาเคยได้ขึ้นชื่อว่าเป็น Elsu เบอร์หนึ่งของโลกต้องโดนดิจังหวะนี้นะคือสุดจัดจริงๆ คือหลายๆคนอาจจะคิดว่า NT นี่แบบโอ้โหสุดยอดมากพี่นะ ใครที่ติดตามเจ้าได้จะรู้ว่านะเอา Elsu ของ NT มาให้ดูเยอะมากแต่คุณยังไม่เคยเห็น Elsu ของ Memark บอกเลยว่าไม่เป็นสองรองใครและก็สมัยนั้นนะคือเชื่อป่ะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นใครไม่เชื่อย้อนไปดูโปรลีกซีซั่น2 Memark ได้จับ Elsu แค่เกมเดียวนะแล้วก็ไม่ให้ได้จับอีกเลย คือเป็นคนที่เล่น Elsu ได้โหดเหี้ยมและทารุณมากแต่เราไม่รู้เหมือนกันนะว่าสมัยนี้ทำไมเขาไม่เล่น แต่คือสมัยปี 2018 เขาเป็นคนหนึ่งที่เล่น Elsu ได้ดีที่สุดในโลกดีแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันในเกมนี้เป็นการเจอกันจาก bazaar ในแชมเปี้ยนชิพลาวหรือคือชิงแชมป์โปรลีกซีซั่น2นะ ก็ต้องพูดตามตรงว่าสุดจัดจริงๆนะคนนี้นะเสียดายมากประกาศ retire ไปแล้วไม่รู้ว่าจะเลิกแข่งถาวรหรือว่าแค่แบบกลับไปพักสัก2-3นี่ดูดิทุกคนนะคือสุดจัดบอกเลยว่าสุดกว่า NT นะคือดู NT รู้สึกว่าแบบโอ้โหแม่งสุดยอดนะคุณลองดู Memark ก่อนแล้วคุณจะรู้ว่านี่แหละคนที่เล่น Elsu เก่งกว่า NT นะเก่งกว่า NT 10 เท่าเราบอกเลยนะคือสุดจัดจริงๆเกมนี้ ไม่เชื่อคุณรอดูเลยคือแบบแม่นจัดดูดินะคือยิงมานี่ยังไม่วืดสักนัดนะ NT ยังเห็นวืดอยู่แต่ดู Memark โอ้ยโดนนะโดนนะโอ้ดูดิโอ้โหแล้วดูดิทุกคนโอ้โหแตกไปแล้วดูดิโอ้ยิงทั้งดับเบิลโอเทั้ง Memark คือแบบตุ้มตั้มตุ้มตั้มโอ้โหสลับกันคือสุดจัดจริง ๆ นะโอ้เจ็บปากนะเราเป็นร้อนในด้วยนะทุกคนนะอันนี้คือหายป่วยแล้วเสียงเริ่มกลับมาคงที่แล้วก็เรียบร้อยแล้วดูดิทุกคนโอ้แล้วดู Memark ยิงคือสุดจัดสุดยอดแชร์ไปนะแชร์ตำนานของชายคนนี้ไปให้ดูว่าเขานี่แหละคือ mid lane ตำนาน mid lane เบอร์หนึ่งของไทยในอดีตนะ ซึ่งปัจจุบันนี้เอาจริงเราให้top 3เพราะว่าจากทัวร์ล่าสุดที่แข่ง Road to Glory ก็แซงฝีมือได้สุดยอดอยู่นะ แต่ก็ยังไม่สุดเท่าสมัยก่อน อุ้ยมีวืดนะ มีวืดนิดหน่อยนะเป็นธรรมดาคนเรานะมันไม่ใช่ bot นะไม่ได้แบบจะล็อกขนาดนั้น มันก็มีวืดบ้าง แต่คือเกมนี้เขาเล่นไว้ได้สุดยอดมากๆ อยากให้ทุกคนได้รับชมไปพร้อมกัน เราก็จะ reaction แล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมกันว่าเราก็จำไม่ได้แล้วว่าความรู้สึกที่ดูสดของเกมนั้น มันเป็นยังไง เอาเมื่อกี้เขาตั้งใจเพื่อยิงใส่มังกรนะ ว่าแบบเพื่อนโดนล้านอะไรเงี้ยก็พยายามเล็งใส่มังกรไว้เมื่อกี้เนี่ยอุ้ยเจ็บปากว่ะเป็นร้อนในด้วย อาจจะไม่ได้พูดเยอะนะ โอ้โห คือช่วงนี้บอกเลยว่าจะมีตำนานของ Memark รัวๆนะ บอกเลยว่าลงให้รัวๆเลยเพราะว่าประกาศ retire ไปเสียดายมากนะเพราะว่าถ้าใครติดตามเชลดาร์กจะรู้ว่ายังพูดอยู่เลยว่าเออเนี่ยนะอยากเห็นเขาไปโชว์ฟอร์มใน AC 2020 อยากให้เขาแบบโชว์แบบนี้เลยนะ รับรองว่ายืนเลนได้ทุกเลนเรายังพูดแบบอวยเยอะอยู่เลยนะไม่น่าเลยนะประกาศ retire เฉยเลย แต่ในเมื่อเขาประกาศ retire เราก็จะพยายามหาคลิปนะตำนานสุดยอดของเขามาให้ดูนะโดยเฉพาะลาสอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวรอดูเลยนะเดี๋ยวจะพยายามหามาให้เพราะช่วงนี้เริ่มว่างแล้ว คือป่วยไปอาทิตย์นึงโอ้ยยิงเขาตั้งใจยิงโดนชีฟนะคือสงสารโอเซเว่นทีไงก็เลยแบบเล็งใส่ชีฟเมื่อกี้เนี่ย แต่เกมนี้มันจะมีช็อตหนึ่งอยู่ที่ทำให้ทุกคนว้าวมากๆเลย และตรงนี้ยังไงตรงนี้ไงเอ้ยมาว่ะมาว่ะกระโดดออกมามีการกระตุกเล็กน้อยแล้วตรงนี้เล็งไปยังไงเอ้ยโดนนะนั่นน่ะโดนนะไม่ใช่ไม่โดนนะภาพมันเหมือนจะไม่โดนเห็นปะเลือด error ล้มลงปุ้งเลยนะเมื่อกี้เนี่ยคือภาพมันอาจจะกระตุกนิดนึงเพราะไฟมันเก่าแล้วนะเห็นปะคือภาพมัน lag ๆนะแต่จริงมีมาร์คยิงโดนนะดูดิโดนอีกแล้วนะโอเมนก็โดนดูดิทุกคนนะโอ้โหมีมาร์คสุดจัดจริงนะคนนี้บอกเลยว่าโหดกว่า NT นะเรากล้ารับประกันเลยว่าถ้าเทียบ NT ตอนนี้กับมีมาร์คเนี่ยตอนในคลิปเนี่ยมีมาร์คแม่งโหดกว่าบอกเลย มันจะมีช็อตหนึ่งช่วงนาทีที่10นี่เนี่ยที่ทำให้แบบทุกคนว้าวว้าวว้าวถึงกับต้องกดไลค์กดแชร์คลิป เผื่อหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยอะไรว่ามีมาร์คก็ไม่เห็นเท่าไหร่นี่ทำไม FC เขาเยอะจังทำไมแบบเขาประกาศ retire ทำไมติ่งเขาเยอะจังว่าทำไมคนเสียดายเยอะนะไม่เสียดายได้ไงคุณดูนะสมัยก่อนนี่เขาคือ ที่สุดของที่สุดอะบอกเลย ในด้านของ mid lane แล้วก็ทุกตัวด้วยคือเล่นโหดหมดนะชิกซี่ลาร์ด Elsu สมัยก่อนลิเลียนหน้าตูเลนโอ้นะคือที่สุดของที่สุดจริงๆมีมาร์คคนนี้นี่แหละ
ตัวที่2เป็น fighter ตัวที่4นะแล้วเป็น damage ตัวที่3
โอ้เจ็บปากเจ็บปากมากเลยจะทำได้กี่คลิปวะเนี่ยอยากจะแบบลงคลิปให้ได้ทุกวันนะแต่แบบเจ็บปากมากว่ะ เป็นร้อนในแต่เสียง <coughs> เสียงประมาณ 80% แล้วนะกลับมาเริ่มแบบคล้ายๆเดิมแล้วแต่ยังมีแบบแผลบๆนิดนึง
ใกล้ๆอย่างนี้หมดนะมอสชอบเลยครับรวบง่าย
แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยมอสพยายามเปิด vision ให้ทีมนะมีมาร์คมาวาง trap หนึ่งจังหวะแล้วดู position ของเขานะแล้วก็ตรงนี้เอ้ยเขาพยายามเล็งมังกรนะไม่ได้พยายามเล็งคนนะแต่ตรงนี้พอไม่ได้มังกรปั๊บยังไงยังไงเอ้ยไม่โดนนะระยะมันไม่ถึงไม่ใช่ไม่โดนระยะมันไม่ถึงเมื่อกี้เนี่ยโอ้แล้วตรงนี้ดูภาพอาจจะ lag ๆนิดนึงนะทุกคนนะไฟมันเก่าแล้ว ทนหน่อยแล้วกัน
โอ้โหทางด้านของบาซ่ากิมมิ่งเล่นยากจริงๆครับเพราะว่า
โอ้การยิงสูสีอยู่นะเกมนี้สูสีอยู่แต่มีมาร์กยังไม่ได้โชว์อะไรเยอะนะคือช่วงที่มี item ก่อนหลายคนได้รู้แหละว่า Elsu ต้นเกมอ่ะมันเก่งก็จริงแต่แบบมันยังไม่สุดมันต้องมี item สัก2ชิ้นก็คือเป็นมูรามาสะกับเฟลิทูธก่อนแต่ไม่มั่นใจว่าสมัยก่อนเขาเล่นอะไรรู้สึกว่าจะเล่นเป็น Broken Spear ป่ะโอ้แล้วตรงนี้มีมาร์คฟรี damage มากโอ้และเรียบร้อยนะช็อตกันยัดหน้าไปแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยยิงเข้าไปเอาตรงนี้โอ้โหโอเซเว่นทีมาปิดว่ะมีมาร์คไม่มี flicker เอาแต่ flicker แล้วก็แตกไปนะจังหวะนี้โอ้เป็น fight ที่นัวเนียมากแล้วมอสไม่มี warp มานะรีมิกตรงนั้นพยายามฝืนจับไม่ได้อีกตรงนี้น่าจะซีโรล่าหรือเปล่ารีมิกเกือบแลกไปได้2ตัวนะเผาแรงมากนะ โอ้ถือว่า bacon เสียเปรียบ fight นี้นะแต่คือมีมาร์คได้มาตัวหนึ่งอยู่ รู้สึกว่าในเกมนี้มีมาร์คตายแค่ตัวเดียวนะทุกคนนะสกอร์เขาสวยมากบอกเลยสกอร์สวยมากใจเย็นนะเพื่อนหลายคนบอกว่าเฮ้ยอะไรวะคือฟังนะทุกคนนี่คือเกมชิงแชมป์มันไม่ใช่รอบเก็บคะแนนมันไม่ใช่แบบ group stage อะไรทั้งนั้นคือเกมมันต้องกดดันต้องแบบตึงๆแบบนี้อยู่แล้วนะโอ้แต่ตรงนี้เอา 007X มาว่าแตกไปดิ O7T อยากได้ blue หรอจะมาตัดป่าหรือจะมาเปิด vision หรือจะมาอะไรก็ไม่รู้นะ
ก็ไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้นนะครับถ้าคุณพลาดเพียงแต่มิดเดียว
ไวโอเลต 007 นี่ก็สุดจัดเหมือนกันนะเดี๋ยวรอประกาศ retire ก่อนเดี๋ยวเราทำคลิปตำนานให้ตอนนี้เขายังแข่งอยู่ เผื่อแบบมีการเช็คอินเกิดขึ้นจะแบบ ย้อนแย้งเกิดแล้วตรงนี้เอ้ยลาดบูเรียบร้อยนะเป็นของมีมากนะบูนะ โอ้โหอย่างแม่นนะ
มันเป็นตัวที่มี
มาว่ะตรงนี้มอสยังไงรวบไปอ่ะไม่โดนนะ
ที่ เกมนะครับและเหมาะกับการ
เหลี่ยมผิดเหลี่ยมนิดหน่อยเอ้าโอ้ยโดนนะคือ
เบส buff ต่างๆได้มาก
Memark ยิงโดนหลายๆคนอาจคิดว่าเฮ้ยมันไม่โดนหรือเปล่าวะพี่คือมันโดนนะแต่คือเข้าใจว่าไฟมันเก่าแล้วภาพมันแบบ
ข้อเสียเดียวครับกับการที่เอาทางด้าน
กระตุกอ่ะมันเลยเหมือนไม่โดนแต่จริงโดนนะเว้ย
นั่นคือเขาเป็น damage กายภาพแต่ทางด้านของอาทิตย์ก็
คือสังเกตดูเลือดเอาคือหลายคนคิดว่าเฮ้ยไม่เห็นไม่ค่อยโดนเลยไม่ค่อยโหดเลยคือมันโดนแต่คือ
ล็อกซี่และเซเนียลที่เป็น damage
ภาพมันไอ้นี่
magic ฮะ
เข้าใจปะ
นี่ครับนี่ยัง
เฮ้ยตัวนี้เขายิงดักเขายิงดักนะ
ระยะแนบ
เขาจะยิงดักไงพี่แกตั้งใจเล็งดักแต่คือแบบโทนี่แบบอ่านเกมออกไง
ออก
นะแล้วตรงนี้ยังไงโอ้ยโดนนะน่ะโดนนะโดนโอเซเว่นทีนะอันนี้เราพูดจริงๆใครไม่เชื่อย้อนไปดูเนี่ยโดนโทนี่นะคือกระสุนเหมือนไม่โดนนะเว้ยแต่คือมันโดนนะอันนี้เราไม่ได้พูดเล่นนะ
นั่นคือแท้งธรรมชาตินะครับ
โอ้โหนั่นคือแทงธรรมชาติโดน Memark ยิงเข้าไปอ่ะแล้วตรงนี้ยังไง Memark เช็คหรือเปล่าอ่ะมอสก็ไม่เช็คนะไม่มีคนเช็คไม่เป็นไรปล่อยไปนะตอนนี้อยู่ที่นาทีที่ 7 นะ
ยัง เกือบละ แล้วเปิดดับเบิลแล้วก็เทรดัสครับโดยให้มอสไปโซนไปไล่ไว้ฮะ
แล้วเก็บไอ้ซอก้อนเคดัสไป
ที่2ฮะและเป็นตัวที่3ของเกมนี้
ทั้งสองทีมนอกจากที่จะเป็นทีมแนวหน้า
อุ้ยโดนนั่นน่ะโดนโทนี่นั่นน่ะ Memark
คู่ด้วย
โอ้โหสุดจริงว่ะ
เพราะงั้นวัดคือในเรื่องของการดาบอีกด้วยฮะ
และดูมอสครับยืนกล้ามาก
แล้วตรงนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงยังไงไม่รู้จะเอาใครนะเปิด
เอาใคร
vision อยู่อุ้ยโดนนั่นน่ะคือยิงโดนนะเว้ยเห็นป่ะเลือด error ลดคือภาพอ่ะเนี่ยโดนนะคือแบบเหมือนจะไม่โดนดูดิโอ้ดูเสียงเฮดิทุกคนดูคนดูเฮดินะ
แต่อย่าเพลิน
คือแบบเหมือนจะไม่โดนแต่คือมันโดนนะอันนี้คือต้องตั้งใจดูดีภาพสมัยก่อนมันแบบแปลกๆแบบนี้แหละนะทุกคนขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ
ปล่อยลิมพิษด้วยก็ไม่ดีนะครับ
โอ้แล้วตรงนี้โอเว่นทีพยายาม free farm ไปได้การยืนอยู่ที่ 4,500 นำเยอะที่สุดเลยนำ jungle ด้วยนะแต่ Memark เราเท่าไหร่ 3,700 Memark บอก 3,700 แล้วอู้แต่ตรงนี้โอ้ดับเบิลโอเซเว่นแรงจัดอะ เว้ยเลยนี่เป็นตัวหนึ่งที่แบบ <coughs> ได้รับความนิยมมากในสมัยช่วงปลายปี 2018 ช่วงนั้น เป็นช่วงหลังจากแชมป์โลกนะแล้วตรงนี้โดนหรือเปล่าเอ้ยกระโดดหลบพอดี
ไนท์ของ
what the fuck แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยโทนี่แม่งแบบ
เล่นกายกรรม
โทนี่แม่งอ่านความรู้สึกได้ทุกคนดูดิเอ้ยโดนนะโดนนะคือเหมือนไม่โดนแต่โดนนะเว้ย
5ครับ
นะเหมือนไม่โดนแต่โดนอ่ะแล้วตรงนี้มีมาร์คบอกมานี่ดิมานี่โป้งหน้าไปดึงดอก
ยิงมาจากระยะด้านขวาครับ
โง่นิ่งมากดูเขาคอเกมนะเฮ้ยหมายบอกเฮ้ยเอาไปเลยเพื่อนนะแบ่งๆกันแบ่งๆไปโดนนั่นน่ะ Memark ยิงโดนนะดูแล้วตรงนี้ยังไงยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย
ยังไม่กล้าเข้าครับเพื่อนบอกไม่พร้อม
ต้อง
แล้วตรงนี้รีมิกมาป่วนปลานะ
เป็นคอมโบ
รีมิกนี่ก็ตำนานเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูเรื่อยๆใครที่ชื่นชอบก็ติดตามมาในช่องดักมีตำนานของ
ให้ดูก่อนแล้วดูมีช่องเอ็มไปโดนอะไรมา
นักแข่งที่สร้างคุณประโยชน์ให้ประเทศไทยเยอะแยะมากมาย <laughs> คุณประโยชน์เหรอไม่รู้จะใช้คำไหนนะทุกคนนะรู้แต่ว่าใครที่แบบเล่นดีในอดีตหรือในปัจจุบันก็ช่างเราจะนำมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้รับรู้นะคุณทำดีคุณไม่ต้องห่วงนะว่าแบบจะไม่มีคนรู้ว่าแบบเนี่ยนะผมทำโหดนะนู่นนี่นะมีคนรู้แน่นอนนะเดี๋ยวเรานำมา reaction แล้วก็มาสร้างตำนานให้คุณเอง เอ้ยยิง Dark Slayer จากระยะ300 เมตรว่ะ Memark เอาเรื่องจัดนะนาทีที่9แล้วทุกคนมันจะมาถึงช็อตไฮไลท์แล้วนะช็อตไฮไลท์ที่อยากให้หลายๆคนได้ดูนะถ้าเราว่างเราจะตัดไปเป็นเขาเรียกว่าไงตัดไปเป็น intro ให้นะแต่ถ้าไม่ว่างอาจจะแบบไม่ได้เห็นนะอาจจะได้เห็นไปพร้อมกัน มีช็อตหนึ่งที่แบบสุดจัดจริงๆโดนเข้ามาล้วงนะที่สเกตออก ulti เล็งเล็งเล็งโอ้โหยิงยัดยิงยัดโอ้โหแตกหมดอะทุกคนบอกเลย
ไม่ขึ้นเป็นโซลิเวอร์ครับ
นี่แหละด้านบนนี่แหละรู้สึกว่าจะเป็นการขึ้นบ้านด้านบนนี่แหละมาว่ะนาทีที่10ก้าวเข้ามาแล้วว่ะตรงนี้
เพียงแค่2ฮีโร่จาก bazaar เท่านั้นครับที่อยู่บนหน้าจอครับในขณะที่ฝั่งของไอที bacon ครับ
ยังไงเอ่ยมีการ warp กลับบ้านนะตรงนี้
3ฮีโร่กับทีมมังกรและอีกหนึ่งคันครับที่พยายามจะช่วยยิงอยู่ครับแต่ไอที bacon ครับกลายเป็นทีมที่เลี้ยงมังกรแล้วฮะตอนแรกเลี้ยง carry ตอนนี้เลี้ยงมังกร
ยังไงเอ่ยมีมาร์กอยู่ไกลอยู่นะ และพยายามยิงจากด้านนอกนะ แล้วตรงนี้มีมาร์กเลงไปโดนหรือเปล่าโอ้ยแตกนะโดน
บาซ่าพยายามจะออกมากันครับโทนี่ครับไปให้ลึกที่สุดครับ
โอเซเว่นทีนะเว้ยคือไม่ใช่ว่าไม่โดนนะโดนนะ
ผลัก
แล้วมีมาร์กเล็งอยู่ตรงนี้ยังไง
ออกไป ด้านขวาครับ
นะยิงไปโดนเออร์เลอร์หนึ่งจังหวะเปิดแล้วติดเข้ามาที่ซิเกตออกและตรงนี้หนึ่งจังหวะโอ้โหเข้าไป และตรงนี้โดนอีกหนึ่งจังหวะนะแล้วก็เดินเข้าไปนะแล้วก็ซูมตรงนี้ยังไงเอ่ยตรงนี้ยังไงแล้วก็โดนอีกหนึ่งจังหวะโอ้โหยังเอานะเมื่อกี้โดนเออร์เลอร์เข้ามาล้วงดิสเกตปั๊บยิงโป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้โหคือแบบสุดจัดจริงๆนะแล้วตรงนี้ยังไงหน้าป้อมเขามีมาร์กยังไงมีมาร์กคุณจะเอาขนาดนี้ไม่ได้มีมาร์กคุณยัดหน้าเขาอย่างนี้ไม่ได้ ultimate ไปแล้วนะมีมาร์กและ ultimate โอ้โหแล้วดูดิมีมาร์กอะไรวะเนี่ยนะโอ้โหเอาเรื่องจัดอะทุกคน
ไม่เลือกที่จะจังหวะไม่เป็นใจถอยก่อนครับสำหรับไอที
โอ้ double kill กี่ kill แล้ววะเนี่ย
โอ้ไอทีซิตี้ bacon เองนะครับระหว่างที่กำลังจะขึ้นฐานพยายามที่จะโซนแล้วฮะกับการทางด้านของบาซ่าเกมมิ่ง
โอ้โห 5-1 นะ 5 kill เป็นที่เรียบร้อยนะ kill เยอะที่สุด
พยายามที่จะ
ในเกมนะในเกมแล้วก็ในทีมด้วยนะการเงินขึ้นไป 7,000เป็นที่เรียบร้อยโอ้สุดจัดจริงๆช็อตเมื่อกี้เนี่ย
พยายามที่จะให้ทางด้านของดีฟ็อกเองครับอ้อมหลังมาเอาแต่สุดท้ายแล้วไปติดเชอรี่ครับที่เป็นด่านประกันสุดท้าย
สมัยก่อนขึ้นเป็น Broken Spear
สามารถเซฟชีวิตทางด้านของไวโอเลต
ขออภัยขออภัยขออภัยคนป่วยคนป่วยสมัยก่อนขึ้นเป็น
ได้
Broken Spear แล้วก็ขึ้นเป็นมุรามาสะนะ
ที่จะต้องล้มครับหลังจากนี้นั่นคืออัพโซดากอนเคดัส
ร่างโตเต็มวัยนะครับหลังจากนาทีที่10เนี่ยจะไม่มีด่านปากกา
มาว่าตรงนี้มอสพยายามมา invade ดูเนี่ยสมัยก่อนมอสเขาเล่นแบบสุดจัดจริงๆกล้าเล่นมากนะแล้วก็เป็น
ได้ทางด้าน
ครับเก็บไปหนึ่ง
เดี๋ยวนะ what the fuck สามพันนิดเลยเหรอเพิ่งเห็นเนี่ยทีม bacon นะไวเลตลีมิแล้วเชอรี่นะเป็นสามพันนิดเลย
เปิดแล้วครับไอทีซี bacon
เดี๋ยวนะเชอรี่เล่นเป็นซินเนียลสอง carry นะ
และลดลงเรื่อยๆ
no mage จะบอกว่า no mage ก็ไม่ได้ล็อกซี่ก็ damage เวทเหมือนกัน
เล็งนะฮะ
แล้วตรงนี้
ครับเล็ง
เก็บมังกรไปแล้วก็เก็บไข่ไปนะสมัยก่อนมีนะอพิสรกรเชดัสล่างตัวเต็มวัย เฮ้ยแต่สมัยก่อนแค่
ประมาณ 7,000
10 นาทีแม่งก็มีไข่แล้วเหรอวะ
ไม่
ใช่ใช่ใช่โอ้แล้วตรงนี้เชอรี่โดนจับเชอรี่บอกมาให้หมดเอามีการค้างนิดนึงแล้วก็บินหนีแบบชิวๆดูเนี่ยคือเขาแบบ
ตอนนี้ หนีครับเชลี่ไปหามอส
กะเขาเรียกว่าไงกะ timing skill ฝั่งตรงข้ามดีมากว่าเนี่ยนะมึงไม่มีซีซีแล้วนะมึงเกี่ยวมึงโดดไปแล้วอ่ะกู warp หนีนะคือนิ่งจัดอะทีม bacon สมัยก่อนนะสุดจัดจริงๆแล้วตรงนี้มีมาร์กยังไงมีมาร์กยังไงเล็งอยู่นะมีมาร์กจัดหน่อยมีมาร์กจัดโชว์ให้เด็กมันดูหน่อยดิเดี๋ยวจริงแค่นี้ก็สุดแล้วดิซิเกตออกมาเป็นไงล่ะนะแล้วตรงนี้ยังไงเอ้ยโดนไหมไม่โดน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 นะคนเรามีพลาดบ้างแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยยังไงเล็งรออยู่นะใครจะเดินผ่านหรือเปล่าใครจะโดนผ่านหรือเปล่าคือไม่มั่นใจก็ไม่ยิงนะไม่มั่นใจก็ไม่ยิงนะมีมาร์กนะแล้วตรงนี้ยังไงอ้าวคือแบบเปิด
แต่ดูครับโอเมนครับของจอมมี่ ครับกลายเป็นคน
vision เห็นหมดเลยตรงนี้นะโอ้โหนะ auto attack แล้วก็โดดดิสเกตออกมาแล้วก็ยิงไปบ้านแบทแล้วก็ตรงนี้ยังไงจ่าย damage ดูดิโอ้โหทุกคนดูดิโอ้โหนะแล้วตรงนี้ปลาหมึกยังไงกระโดดหลบออกไปได้นะถ้าไม่กระโดดหลบคือแตกบอกเลยนะ โอ้สุดจัดจริงเชอรี่ split push นะแยกดันมาคือเรียนกลางไว้พายเจียนะทีม bacon นะคือเน้นคิวไม่เน้นนี่ไงนะเน้นคิวเยอะๆไง
ไอทีซิตี้ bacon ในขณะที่โทนี่เหลือคนเดียวโดดเดี่ยวและเดียวดายครับเป็นฉลามลำพัง
โอ้โห
และไม่มีนะครับ
เดี๋ยวโทนี่คนเดียวนะมีมากบอกผมไม่จำเป็นต้องยิงโดนหรอกนะเพื่อนผมโหดอยู่แล้วนะเอาเลยนะมีมาร์กตีป้อมอย่างเดียวมีมาบอก
จบเกมแน่นอนครับไอที
แล้วก็เป็นโอ้โหแล้วตรงนี้ยังไงระยะไม่ถึงแล้วก็จบไปนะเป็น
ไอทีซิตี้ bacon
หนึ่งในเกมที่สุดยอดมากๆของมีมาร์กนะทุกคนนะ เป็น Elsu ที่สุดจัดจริงๆนะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ไม่เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย